ปรับพื้นที่เป็นถนนรอบป่าปอเทืองของวัดบ้านใหม่ทองประเสริฐ เตรียมงานวันที่ 17 เมษายนนี้ยกฉัตรเบิกพระเนตร ท่านใดจะมา ปอเทืองกำลังออกดอก อีกอาทิตย์น่าจะดีนะ มีสวยบ้าง ขี้เหร่บ้างนะตอนนี้ ตอนนั้นเหลืองละ อันนั้นเหลืองมากหน่อย แต่ถ้าออกหมดมันก็คงจะเหลืองดีกว่านี้ 17 เมษามาร่วมบุญยกฉัตร แล้วก็แอบเซลฟี่กับต้นปอเทือง